สวัสดีค่ะ ทิพเนตร แฉล้มค่ะ ชื่อเล่นโบ GA051 ผลิตภัณฑ์ยาน้ำมันสมุนไพรทิพย์เกสรค่ะ
ทิพย์เกสรหลายคนรู้จักนะคะดังอยู่ส้มอยากให้คุณโบเล่าถึงความเป็นมาของทิพย์เกสรหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ความเป็นมาใช่ไหมคะ ทิพย์เกสรของเราค่ะ มีความเป็นมาตั้งแต่มา 90 ปีที่แล้วค่ะ ที่คุณทวดค่ะ คุณหมอมิ่งแนบเนียนท่านได้คิดค้นสูตร
อืม
แต่ว่าจะบอกว่าท่านนะคะ เรียนแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ เพื่อที่จะมารักษาคนที่แบบเจ็บป่วยในสมัยนั้น
อืม
คือมันจะยากเรื่องการเดินทางไปโรงพยาบาล ถ้ามีหมอที่เป็นหมอแผนไทยอยู่แถวบ้าน ก็จะสะดวกกับคนที่ไม่สบาย คุณทวดค่ะ
อืม
ก็เลยไปเรียนแพทย์แผนไทยค่ะ เพื่อที่จะมารักษาคนแถวในละแวกบ้านค่ะ
ค่ะ สมัยก่อนเมื่อ 90 ปีที่แล้วอะเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราเป็นเจนที่เท่าไหร่อะคะ
เจนที่ 4 ค่ะ ที่เข้ามาสืบใช่ค่ะ
เจนที่ 4 แสดงว่าก่อนหน้าเราก็เป็นเจนคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ เจนที่ 3 ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นเจนของคุณพ่อค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณพ่อก็ไปเรียนแพทย์แผนไทยอีกเหมือนกันค่ะ
อืม โอ้โห
ที่เขาจะมาทำธุรกิจของทิพย์เกสรนะคะ
บ้านนี้เป็นแพทย์แผนไทยทั้งบ้านเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
คุณโบก็จะเป็นต่อไปในอนาคตเหมือนเราจะไปเรียนเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะก็คือกำลังจะเรียนเพิ่มค่ะทางแพทย์แผนไทยค่ะ เพื่อที่จะมาสานต่อเจตนารมณ์ที่คุณทวดทิ้งไว้ให้ แล้วก็คุณพ่อค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแบรนด์ของทิพย์เกสรน่ะคนแบบรู้จักอยู่แล้วนะคะแล้วรู้สึกยังไงที่เราแบบมาสานต่อธุรกิจนี้
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็
อืม
ที่ได้มาสานต่อธุรกิจของครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะให้ทิพย์เกสรเนี่ยค่ะ
อือหือ
อยู่กับคนไทยไปนานๆใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ทุกคนได้ใช้กันนะคะ
เป็นสมุนไพรถูกไหมคะที่ใส่ลงไปในสเปรย์ขวดเนี้ย
ค่ะ ก็จะมีไพลค่ะ ที่เป็นสรรพคุณก็คือรักษาอาการปวดเมื่อย
อ่า
เคล็ดขัดยอกค่ะ เส้นตึง และก็ข้อเท้าแพลงค่ะ
อืม
ก็ช่วยได้ค่ะ
อ่า
แล้วก็นอกจากไพลแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีพวกเถาเอ็นอ่อน
อืม
เถาวัลย์เปรียงค่ะ
โอ้โห
ที่สรรพคุณก็คล้ายๆกับไพลค่ะ แต่ว่ามีพิเศษเข้ามาค่ะ ก็คือ
อ่า
รักษาเรื่องเส้นเอ็นค่ะ ก็คือจะเป็นสรรพคุณสมุนไพรหลักที่เราใส่ลงไปในยาน้ำมันสมุนไพรจะเป็นขวดนี้เลยค่ะ
อืม โชว์หน่อย
ตัวข้างในแพ็กเกจใช่ไหมคะ ก็จะเป็นขวดสเปรย์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ แบบนี้เลย
รูปหน้าแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
มันก็จะสะดวกต่อการใช้งานใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมอ่ะลองสิคะ
ก็คือใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นสเปรย์แบบนี้ค่ะ
ว้าวอ่าอ่าอ่า
เนี่ยค่ะ แล้วก็นวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวยาก็จะซึมเข้าสู่ผิวค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่จะบอกว่าสูตรของเราค่ะ เป็นสูตรพิเศษ ตัวยาคือจะไม่ร้อนค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่เย็นเกินไปค่ะ ก็คือ
สบายสบายอืม
สบายใช่ค่ะคือยาก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วค่ะ
ไม่ระคายเคือง
ไม่ระคายเคืองค่ะ
ปลอดภัยแม้กระทั่งผิวแพ้ง่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทิพย์เกสรขายที่ไหนบ้างอะคะ
ก็คือจะมีขายที่บริษัทแชลมค่ะ ออร์แกนิกค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทในเครือทิพย์เกสรเช่นกันค่ะ
อ๋อบริษัทชาแลมออร์แกนิกเป็นออร์แกนิกเหรอโอ้โห
ก็คือจะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจะมีในบริษัทนั้นก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ของทิพย์เกสรที่วางจำหน่ายอยู่ค่ะ
อืม ค่ะก็คือมีที่ชาแลมแล้วเรามีขายทางโซเชียลมีเดียด้วยไหมคะ
ก็ตอนนี้คือยังไม่มีค่ะ แต่ก็วางแผนไว้อยู่ค่ะ
อือหือ อืมแล้วที่สำคัญเข้าร่วมกับ DB Health Store ด้วย
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
อืมอืม
ที่ได้เข้าร่วมกับทาง DB ค่ะ
อืมนะคะสุดท้ายเชิญชวนหน่อยวันนี้แบบเรามา present สินค้าอยากให้ทุกคนรู้จักทิพย์เกสรมากขึ้นในฐานะ gen ที่4
ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญเลย
ค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนรู้จักในบริษัททิพย์เกสรมากขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งเราเป็นเจนที่ 4 ที่เข้ามาสานต่อเจตนารมณ์ของคุณทวดกับคุณพ่อค่ะ คือเราก็จะทำ ผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรนะคะให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ตอบโจทย์ตรงความต้องการของลูกค้ามากที่สุดค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะคุณโบค่ะทิ้งท้ายค่ะฝากแบรนด์ทิพย์เกสรหน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้โบจะฝากแบรนด์ทิพย์เกสรแบรนด์สมุนไพรเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบสมุนไพรและรักสมุนไพรค่ะตอนนี้เทรนด์สมุนไพรกำลังมาแรงใช่ไหมคะก็อยากจะให้นึกถึงทิพย์เกสรผลิตภัณฑ์ดีๆจากสุพรรณบุรีค่ะ